ก็รออบกราบสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้นะครับลุงก็จะมารีวิวนะครับผมอีเวนท์ที่ได้รับการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้ก็จะเป็นการมาถึงของจี้ใหม่นะครับผมอุปกรณ์เขียนแบบซูเปอร์อัลตร้านะครับผมมีนกฮูกอยู่แบบนี้รู้เลยนะครับผมว่าเอามาให้กับใคร ความสามารถของจี้ใหม่นี้นะครับผมก็คือเมื่อเราก่อค่าอาคารสามหลังนะครับผมมีโอกาส 45% เนาะที่จะย้ายกระลงมาในตำแหน่งที่ยืนอยู่นะครับผมบวกอีก 10% เมื่อไม่แสดงผลทุกการกระทบต่อของเรานะครับผมมีโอกาส 50% ที่ชาร์จ super shield นะครับผมสามารถชาร์จได้สูงสุด2คัน บวกอีก 10% เมื่อไม่แสดงผลด้วย แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อตกเมืองของฉันนะครับผมมีโอกาส 70% ที่จะล็อกเข้ามาทางเมืองที่ตกนั้นนะครับผมหลังจากนั้นซูมเข้ามาทางเมืองของฉันทั้งหมด 2 4 8 เท่า โอ้โห น้องนาริอย่างชอบนะครับผมสำหรับจี้นี้เนาะแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมอันนี้คือข้อหอสตของอรสบบบเองนะครับผม ไอความสามารถก่อสร้างสามหลังอ่ะกับล็อกข้ามทางเมืองคูณอ่ะมันก็มีอยู่ในจี้อื่นแล้วเนาะ ซึ่งเราก็น่าจะมีกันอยู่แล้วแหละและนะครับผม super shield เกลื่อนกราดมากมีอยู่เกือบในทุกจี้ถ้าเกิดว่าใครมีจี้ที่มี2ความสามารถนี้อยู่แล้วแต่มันแยกกันน่ะ แล้วก็เอามาใส่พร้อมกันก็ได้เนาะก็ได้ความสามารถของจี้นี้ไปแล้วนะครับผม ไม่จำเป็นต้องหาขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มี2ความสามารถนี้เลยหาอีเวนต์นี้ก็ได้อยู่สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมหรือว่าสำหรับผู้เล่นเก่าที่เก่าเกมหรือมีเพชรเยอะจนเกินความจำเป็นนะครับผมก็สามารถหาได้นะครับผมหาแบบเวอร์ชัน dark ก็ได้เนาะเวอร์ชัน dark ก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์มานะครับผมบวก 5% บวก 5% บวก 5% บวก 10% หรือเปล่า น่าจะไม่น่าจะบวกแค่5นะครับผม ซึ่งเวอร์ชัน dark นะครับผมในอีเวนต์นี้เราสามารถหาได้แบบไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับผมจะเสียเพชรเท่าไหร่ไม่รู้จากการที่เรานั้นจะต้อง สะสมนกฮูกสีดำนะครับผมซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการแลกเปลี่ยนของอีเวนต์นี้นะครับผมนกฮูกสีดำ3แลกไม้กายสิทธิ์ dark ได้1ส่วนนกฮูกสีดำ6สามารถแลกจี้ใหม่ได้นะครับผมอุปกรณ์เขียนแบบโลซูเปอร์อัลตร้าเนาะซึ่งนกฮูกนี้นะครับผมสามารถหาได้จากการสะสมใบกระท่อมนะครับผมในป่า A บวกนะครับผม2เนาะ dark ป่า A อีก2นะครับผมแล้วก็นกฮูกหลับอีก2อย่างละเท่าๆกันไม่ต้องสะสมการ์ด11 ปีนะครับผมเป็นอะไรที่น่ายินดีสุดๆเลย สะสมเสร็จปุ๊บแลกปุ๊บปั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 ๊บเสร็จแล้วนะครับผมอีเวนต์นี้หรือถ้าเกิดว่าใครนะครับผมไม่ได้เล็งเห็นความสำคัญของจี้ใหม่นี้เนาะซึ่งมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เราสามารถหาจี้อื่นๆได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นหมวกราชาที่ถูกในประเทศคือคุมเต่าก็โหดศัตรูก็วาร์ปไม่ได้นะครับผมโหดไหมโหดไหมเฮ้ย ไม่ เอา โดนซูเปอร์นี่ถ้าเกิดว่าใครมีอยู่แล้วนะครับผม ดีไหมดีไหมดีไหม มันก็ไม่ได้แตกต่างกับจี้ใหม่นะครับผมเพราะว่ามีจี้ super shield เนาะเกาะลอยฟ้า super dimension นะครับผมเอ๊ะเหมือนจำได้ว่าอีเวนต์ก่อนหน้านี้ความสามารถของเกาะลอยฟ้ามันหาแบบถูกๆได้นะครับผมแต่อันนี้มันติดมากับ super dimension เนาะอาจจะแพงหน่อย ก็คือเท่ากับจี้ใหม่เลยนะครับผมหกนกฮูกดำราชาในประเทศที่กู ขังนะครับผม เป็นอะไรเนี่ย นี่ก็เอามากัน warp นะครับผมกัน warp แล้วก็ขังศัตรูได้ด้วย โหดไหม ไม่ค่อยเท่าไหร่ อุปกรณ์เห็นแบบหุ่นยนต์สวิต ก่อสร้างสามหลังอะเนาะ ก่อสร้างสามหลังและทอยเดินหน้าถอยหลังเหรอ ทอยเดินหน้าถอยหลังอยู่เฉยๆไม่ได้ดิเราต้องทอยเดินหน้าถอยหลังแล้วก็เลือกไปในระยะที่เราทอยได้ด้วยดิมันจะเท่นะครับผมอย่างสุดท้ายนะครับผมหมวกอัศวินไทเทเนียม ก็คุมเต่าป้องกัน โอกาสป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย มันจะมีจี้ไหนนะที่มีความสามารถป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายกับมีชาร์จ super shield นะ จี้นะถ้าเกิดว่าเราเอามาใส่ให้น้องนารินะครับผมก็ดีเลยทีเดียว แต่น้องนาริมี กันไหม ลืมไปแล้วว่าน้องนาริมีการ debuff หรือเปล่า ส่วนจี้นะครับผมที่สามารถทำให้เป็นเวอร์ชัน dark ได้ก็คือจี้ในอีเวนต์นี้แหละอ๋อแต่เพิ่มเติมมานิดๆหน่อยๆนะครับผมก็มีบรอดดอบโลซูเปอร์นะครับผมบัตเชิญปาร์ตี้ก่อนเลยฟ้าสุขสันต์เนาะแล้วก็ฉลามลึกอควานะครับผมที่สามารถอัปเกรดได้เป็นเวอร์ชัน dark ในอีเวนต์นี้แต่ไม่มีจี้เขาให้หานะครับผม ส่วนสำหรับอีเวนต์ตัวละครของเราก็ยังอยู่นะครับผม4ตัวละครสุดฮิตกี่โมงนะครับผม เนาะก็ไม่ต้องหาก็ได้ เรามารอดูกันนะครับผมว่าตัวละคร เอ๊ะ นารีคือตัวละครประจำเดือนสิงหาเหรอ อุ๊ย งั้นก็รอต่อไปสิ้นเดือนเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าไตเก็บเศรษฐีนะครับผม ไปแล้วครับจุ๊บจุ๊บ